สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2022 นะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางของช่อง yodyut ในปีนี้ ขอแบ่งเป็นข้อๆเลยละกัน อันดับแรกข้อหนึ่งนั้นแน่นอนว่ายังคงมีคลิปที่เกี่ยวกับประเด็นต่างๆของนิยายกิมยงเป็นพื้นอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ แต่รูปแบบเนี่ยอาจจะมีความเป็นกันเองมากขึ้นหน่อยนึง อย่างที่2เลยก็คืออยากจะทำคอนเทนต์ของนักเขียนคนอื่นนะ ซึ่งจริงแล้วผมก็ทำไปบ้างแล้วแหละ อย่างของโกเลนเนี่ยก็จะมีทำเรื่องซิลฮือยีใช่ไหมแล้วก็มี7อาวุธของโกเลนเป็นเรื่องทุนทมิน ปัญหาที่ทำให้มันทำได้ยากก็คือมันไม่มีภาพประกอบ แต่ผมอาจจะลองใช้เป็นแค่แบบเป็นภาพนิ่งอะไรแบบนี้น่าจะพอหาได้ หรือว่าอาจจะทำเป็นลักษณะแบบไม่มีภาพเป็นเสียงเฉยๆ หรือยังไงเนี่ยยังไม่แน่ใจนะ ยังไงใครมีไอเดียก็เสนอมาได้ ข้อ3เลยก็คือจะมีการลงคลิปถี่ขึ้น โดยจะมีคลิปแบบสั้นๆเนี่ยเสริมเข้ามา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วน่าจะเอามาจากพวกคอมเมนต์คำถามต่างๆเนี่ยแหละ มันจะมีหลายคำถามที่เป็นแบบถามกันซ้ำๆ อย่างเช่น เอ๊ะกล้วยแขนขาดข้างไหน ซีจูกับต้นอี้ใครมีกำลังภายในมากกว่ากัน หรือว่าฟงชินหยางเนี่ยไปเรียนรู้ก้าวกระบี่มาจากใคร หรือเซียวเหลียงนึ่งกับเอี้ยก้วยเนี่ยอายุห่างกันกี่ปี ไอ้คำถามอะไรพวกนี้มันเป็นคำถามซ้ำๆ คือถ้าไม่ทำคลิปออกมาก็จะถามกันวนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าทำคลิปออกมาบางประเด็นเนี่ยมันสามารถที่จะตอบได้แบบสั้นๆ เช่นแขนขาดข้างไหน ถ้าตอบสั้นๆเนี่ยก็ตอบแค่ว่าซ้ายกับขวาก็ได้ หรือว่าเอี้ยก้วยห่างจากเซียวเหล่งนึ่งกี่ปี ถ้าให้ตอบแบบสั้นๆก็ตอบได้เลยว่าห่างกัน4ปี แต่ว่าโดยนิสัยผมแล้วเนี่ยเวลาทำคลิป ผมมักจะพูดถึงที่มาที่ไป พร้อมหลักฐานจากในนิยาย คืออยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันครบถ้วนในประเด็นนั้นๆ อย่างอายุเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยมันไม่ได้บอกในนิยายตรงๆนะว่าห่างกันกี่ปี มันก็ต้องมีการคำนวณโดยใช้ข้อมูลต่างๆที่มันกระจายอยู่ในนิยายเนี่ยแหละเอามาเทียบเคียง เวลาผมทำคลิปเนี่ยก็อยากจะอธิบายให้เห็นว่าที่มาของคำตอบเนี่ยมันเป็นยังไง มันคำนวณได้กี่แบบ และแบบไหนเนี่ยมันน่าเชื่อถือ ทำไม4ปีถึงน่าเชื่อถือกว่าแบบอื่น ซึ่งมันก็จะยาวแล้วผมค่อยมาย่ออีกทีนะให้มันกระชับ แต่ว่าปีนี้ผมอยากจะลองแบบใหม่ก็คือ ไม่ต้องไปเอาอะไรให้มันครบถ้วนขนาดนั้นก็ได้ เอาหัวใจหลักๆที่คนอยากจะรู้ดีกว่า มันจะได้สั้นๆ ผมว่าหลายคนก็อาจจะรำคาญเหมือนกันนะบางทีอยากรู้แค่นิดเดียว แต่ว่าต้องมาฟังตั้งยาว ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ลองแนวนี้ไปแล้วนะในคลิปที่ชื่อว่าจิวหมอจื้อกับเฉียวฟง ประเด็นของคลิปนั้นน่ะมันสั้นแค่นิดเดียว คือผมแค่อยากจะบอกว่าในนิยายเนี่ยสองคนนี้ไม่เคยสู้กัน ดังนั้นที่หลายคนไปจำว่าจิวหมอจื้อสู้เฉียวฟงไม่ได้ อันนั้นน่ะคือจำมาจากในซีรีส์ไม่ใช่ในนิยาย ประเด็นมีแค่นี้แหละ แต่ปกติแล้วตามนิสัยผมนะ ถ้าผมจะทำคลิปนี้ ผมจะต้องไปนั่งไล่หาทุกเวอร์ชันว่า2คนนี้เจอกันครั้งแรกตอนไหน และได้สู้กันหรือเปล่า ผลการต่อสู้เป็นยังไง แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังทีละเวอร์ชัน แล้วค่อยไปปิดท้ายว่าในซีรีส์เนี่ยไม่เคยเจอกัน แต่ว่าคลิปนั้นที่ผมทำไปนะ ผมลองแบบเข้าประเด็นเลย คลิปมันก็เลยสั้น ก็เหลือแค่ประมาณสัก2นาทีนิดๆ ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแซวกันเต็มเลยว่าคลิปมันสั้นจัง หรืออย่างในไลฟ์สดล่าสุดเนี่ยก็มีคนถามว่า2ผู้เร้นลับจากเรื่องดาบมังกรหยกมีจุดจบยังไง ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนนะ ผมจะต้องไปนั่งไล่ดูทุกเวอร์ชั่น แล้วก็เอามาเล่านะ เรียงไปเลยตั้งแต่ปี 86 ว่ามีจุดจบแบบนี้ ของปี 94 เป็นแบบนี้ ของปี 2001 เป็นแบบนี้ ของปี 2003 ของปี 2009 ของปี 2019 เป็นยังไง แล้วก็ไปสรุปตอนท้ายว่าในนิยายเนี่ยมันเป็นแบบไหน คลิปมันก็จะยาวเฟ้ยเลยนะ แล้วผมก็จะต้องมานั่งปวดหัวกับการว่าจะย่อยังไงให้มันสั้น ทำยังไงให้มันกระชับที่สุด มันก็จะทำให้ไอ้หนึ่งคลิปที่ปกติแล้วสามารถจะตอบคำถามได้ภายในแค่สักนาทีเดียวเนี่ย แต่ว่าใช้เวลาทำคลิปเนี่ยนานนาน เพราะว่าก่อนจะไปแคปภาพมาจากแต่ละเวอร์ชั่นได้มันต้องใช้เวลาเยอะมากเลยนะ รวมแล้วก็เป็นวันๆ ทั้งที่คนดูเนี่ยอาจจะอยากรู้แค่นั้นแหละ แค่อยากรู้ว่าในนิยายว่ายังไงก็พอ ตอนนั้นในปีนี้ผมคิดว่าจะทำคลิปสั้นเยอะขึ้น แต่ก็จะมาถี่ขึ้นด้วย มันก็น่าจะทำให้สะดวกทั้งตัวผมเองนะ แล้วก็ตัวคนดู ต่อไปข้อที่ 4 จะมีการปรับปรุงคลิปเดิมเอามาทำใหม่ ด้วยเหตุผล2อย่าง หนึ่งก็คือสมัยที่เพิ่งเปิดช่องเนี่ย ผมใช้มือถือในการอัดเสียง ปัญหาคือเสียงมันเบาแล้วก็ไม่ชัด บางคลิปเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำใหม่ ให้เสียงมันชัดกว่าเดิม ซึ่งก็จะได้มีการเสริมข้อมูลหรือว่ามีการเรียบเรียงใหม่ให้มันดีขึ้นด้วย แล้วก็เหตุผลข้อที่2คือมันมีอยู่หลายคลิปที่มันติดลิขสิทธิ์ ผมก็เลยต้องทำใหม่ เอาจริงแล้วเสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายคลิปเนี่ยมียอดวิวเยอะมาก แต่ว่ามันติดเหลืองไง ติดเหลืองนั่นหมายถึงมันติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ แล้วผมก็อยากให้ช่องเนี่ยมันคลีน ก็เลยจะลบพวกคลิปพวกนี้ออกไปให้หมด ดังนั้นถ้าในปีนี้เห็นคลิปที่มันเหมือนว่าจะเคยดูแล้ว ก็ไม่ต้องตกใจนะ เอาเป็นว่าผมจะวงเล็บข้างหน้าชื่อคลิปแล้วกันว่าเป็นการทำใหม่อะไรแบบนี้ คนที่เคยดูแล้วและไม่อยากจะดูซ้ำจะได้กดข้ามไปได้เลย ต่อไปข้อที่ 5 ผมอยากจะทำคลิปรีวิวซีรีส์อื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับกิมยง จริงๆแล้วปกติผมก็จะมีการรีวิวซีรีส์อื่นๆอยู่แล้วนะ เช่นเรื่องหันท้าชะตาฟ้าเนี่ยผมก็ทำคลิปรีวิวแล้ว หรือว่าอย่างเซียวฮื่อยีหรือจะเป็นฉางเกอ แต่ว่าคลิปพวกนี้จะมีค่อนข้างน้อย ด้วยปัญหาเดิมแหละคือเวลาผมจะทำเนี่ย ผมมักจะพยายามทำให้มันครบถ้วน และค่อนข้างจะระมัดระวังในการนำเสนอ คลิปมันก็จะยาว ยกตัวอย่างอย่าง8เทพอสูรมังกรฟ้าเนี่ยโอ้โห ตอนที่ผมเขียนสคริปต์แล้วก็พูดเนี่ย ผมพูด3รอบเลยนะ คือรอบแรกเนี่ยลองเขียนสคริปต์แล้วก็พูดไปเนี่ย ตัดออกมาโอ้โหยาว40กว่านาที ก็เลยเขียนบทใหม่แล้วก็พูดใหม่อีกที ปรากฏว่าก็ยังยาวเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ทำให้ต้องเขียนบทใหม่อีกแล้วก็พูดใหม่อีก ถึงจะได้คลิปตามที่เห็น หรืออย่างฉางเกอเนี่ยผมใช้เวลานานมากเหมือนกัน ไอ้ที่นานก็คือไม่รู้จะย่อยังไงให้มันสั้นแต่ยังครบถ้วน แต่ผมไปลองไปดูช่องอื่นๆที่เขารีวิวนะ เขาทำกันได้เลย คือดูไปแค่สัก 3-4 ตอน เขาก็เอามารีวิวได้แล้ว ซึ่งผมก็ว่าเอาจริงๆแล้วแค่นั้นก็พอนะ คือบางทีคนดูเนี่ยเขาก็แค่อยากจะให้แนะนำว่ามันมีอันไหนที่มันน่าดูหรือว่าไม่น่าดูตรงไหนบ้าง ไม่ได้ต้องการถึงขนาดว่าจะต้องมาวิเคราะห์มาเจาะลึกอะไรขนาดนั้น ตอนนั้นปีนี้ผมก็เลยจะลองรีวิวแบบที่ไม่ต้องเจาะลึกอะไรมาก เอาแบบง่ายๆสบายๆกันเองอ่ะเหมือนมาคุยกันมากกว่า ส่วนถ้าเรื่องไหนมันน่าสนใจน่าจะวิเคราะห์ลงไปลึกๆ ก็ไว้ทำคลิปแยกออกไปอีกทีละกัน ต่อไปข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของคลิปเล่าเรื่อง หลายคนเนี่ยอยากจะให้ผมทำคลิปเล่าเรื่องหรือว่าที่เรียกกันว่า spoil เนี่ยแหละ เพราะว่าตอนที่ผมทำเซียวฮื่อยีกับฉางอัน12ชั่วยาม ก็มีหลายคนที่ชอบ แต่เอาจริงแล้วผมคิดว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ว่าจะเล่าเรื่องเก่งหรอก ที่มันออกมาดีได้เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าผมใช้ข้อมูลจากนิยายเนี่ยไปผสมด้วยดังนั้นมันก็จะมีรายละเอียดมากกว่าในซีรีส์ ผมสามารถที่จะอธิบายถึงความรู้สึกของตัวละครหรือว่าอธิบายเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างละเอียดมากกว่า แต่ว่าถ้าให้เล่าโดยที่ดูจากแค่ในซีรีส์เหมือนกัน ผมว่ามันมีช่องที่เขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็เก่งๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วเขาทำได้เร็วกว่าผมด้วยนะ ถ้ามันเป็นเรื่องต่างๆเนี่ย ผมคงทำไม่ทันเขา แต่ว่าที่ผมคิดจะทำเนี่ย อาจจะเป็นการเล่าเรื่องจากในนิยาย เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำ ส่วนใหญ่แล้วช่องที่เล่าเรื่องจากในนิยาย ก็จะเป็นการอ่านให้ฟังเลย ซึ่งมันจะยาวมาก อย่างนิยายของกิมยงเนี่ยน่าจะมีครบนะ ถ้าใครขี้เกียจอ่านเอง และอยากให้คนอ่านให้ฟังเนี่ยลองไป search ดู ให้พิมพ์ว่าเสียงอ่าน แล้วก็ตามด้วยชื่อเรื่อง อย่างแปดเทพอสูรมังกรฟ้าเนี่ยก็มีคนอ่านให้ฟังอยู่สัก 2-3 ช่องมั้ง แต่รู้สึกว่าจะทำไม่จบนะ หรือจะเป็นพวกมังกรหยกหรือว่านิยายโกเลนเนี่ยก็มีหมดแหละ ซึ่งผมจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะ คือไม่ได้อ่านให้ฟัง แต่ว่าจะเป็นการเล่าให้ฟัง ก็คือผมไปอ่านมาแล้วเอามาสรุปให้ฟังนั่นแหละ ปัญหาก็คือมันจะไม่มีภาพประกอบ เพราะบางเรื่องเนี่ยไม่มีการทำมาเป็นซีรีส์ หรือที่มีทำเป็นซีรีส์ก็มีหลายเรื่องที่มันไม่ได้ตรงนิยาย ทีนี้ถ้าใช้วิธีการวาดภาพประกอบเนี่ยก็อาจจะนาน เอาเป็นว่าผมถือโอกาสถามตรงนี้เลยละกันว่าอยากให้ทำออกมาเป็นแนวไหน อย่างเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้าที่ผมกำลังจะทำคลิปเล่าเรื่องเนี่ย มันทำได้หลายแบบมากเลยนะ ผมนั่งคิดอยู่นานเลยว่าจะออกมาแบบไหนดี คือจะเลือกซักเวอร์ชันมาแล้วก็เล่าตามซีรีส์เลย ก็เป็นแนวทางหนึ่ง แล้วก็เป็นแนวทางที่ผมกำลังทำอยู่นะ ผมก็เลือกอันที่มันใกล้เคียงนิยายที่สุด หรือแนวทางอื่นมันก็มีนะ อย่างเช่น อาจจะใช้ภาพจากซีรีส์หลายๆเวอร์ชัน จะได้เลือกนักแสดงที่ชอบของแต่ละเวอร์ชันได้ แต่มันอาจจะประหลาดนิดนึงนะ ถ้าเราพูดถึงเฉียวฟง แต่ว่าภาพที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นเฉียวฟงคนละเวอร์ชันอะไรแบบเนี้ย มันก็จะแปลกๆหน่อย หรืออาจจะเล่าแบบใกล้เคียงนิยายมากๆ โดยที่ภาพเนี่ยอาจจะเป็นแค่ภาพนิ่ง ซึ่งมันก็จะทำให้เล่าได้ง่ายกว่า ก็จะทำให้มีความใกล้เคียงนิยายมากขึ้น หรือไม่อีกแบบคือไม่ต้องมีภาพเลย และให้เล่าตามนิยายให้มันเป๊ะๆไปเลย แต่ว่าเป็นการย่อลงมาแบบนี้นะ ก็คิดว่าแบบไหนดีก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะ ต่อไปข้อที่ 7 จะเป็นทำคลิปช่วงสนทนาชาวยุทธ มันก็จะเป็นคลิปที่แบบลงความคิดเห็นอะไรพวกนี้นะ เหมือนผมจะเคยพูดไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่าจะทำในส่วนนี้แต่ก็ยังไม่กล้าทำ คือช่อง yodyut เนี่ยจะเป็นช่องที่เน้นการให้ข้อมูลที่มันถูกต้องตามในนิยาย แต่นะผมจะไม่ค่อยใส่ความเห็นตัวเองลงไปเท่าไหร่ ทั้งที่จริงๆแล้วตัวผมเองก็มีความคิดเห็น บางทีก็อยากจะพูดอยากจะคุย อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็กลัวว่าคนที่มาดูเนี่ยจะสับสนว่าคลิปไหนเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงตามนิยาย แล้วก็คลิปไหนเนี่ยเป็นความคิดเห็น บางคนเห็นว่าเป็นช่อง yodyut ก็จะเข้าใจไปเลยว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยคือเอามาจากนิยายทั้งหมด ผมก็เลยยังไม่กล้าทำในส่วนที่เป็นความคิดเห็นล้วนๆนะ แต่ตอนนี้ผมคิดวิธีได้ก็คือ ถ้าทำเป็นป้ายติดไว้ที่มุมบนหรือว่ามุมล่าง แล้วแปะไว้ตลอดทั้งคลิปเลยเนี่ยว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นนะ เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าจะโต้แย้งอะไรก็ได้ อะไรทำนองนี้ผมคิดว่าคนดูก็น่าจะเข้าใจเนาะ ต่อไปข้อที่ 8 จะทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำดาราจีน ซึ่งปกติแล้วผมก็ทำอยู่บ้างนะ คลิปเกี่ยวกับดาราต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาราสาวๆที่แสดงในเรื่องนิยายกิมยงต่างๆเนี่ยแหละ ปกติแล้วการทำคลิปพวกนี้ใช้เวลานานมากเลยนะ เหมือนจะเป็นคลิปง่ายๆนะ แต่ว่าเวลาที่ผมจะเอาภาพตัวอย่างมาให้ดูว่าเขามีผลงานอะไรบ้างเนี่ย แปลว่าผมจะต้องไปโหลดผลงานเหล่านั้นมาเรียกว่าแทบจะครบเลยนะ บางทีก็แสดงซีรีส์มา10กว่าเรื่องเงี้ย ผมก็ต้องไปหาโหลดมาให้ได้อย่างน้อยก็สัก 5-6 เรื่องนี่แหละ แล้วพอโหลดมาแล้วก็ต้องหาไล่ดูอีกว่าเขาออกมาตอนไหน แล้วก็ต้องแคปภาพเก็บไว้นั้นกลายเป็นคลิปที่ใช้เวลานานๆ แต่ในปีนี้ผมคิดว่าจะทำให้มันแบบง่ายขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น ก็คือแค่แนะนำประวัติเล็กน้อย แล้วก็ภาพตัวอย่างไม่ต้องมากมายนัก ผมว่าน่าจะโอเค โดยรวมทั้งหมดแล้วก็คือปีนี้ผมกะว่าจะทำให้ช่อง yodyut คลิปต่างๆเนี่ยมันดูเป็นกันเองมากขึ้น ดูง่ายมากขึ้นสบายๆอะไรแบบนี้มากกว่า มันก็น่าจะสบายทั้งตัวคนทำเอง แล้วก็ตัวคนดูก็น่าจะรู้สึกสบายเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่คิดไว้ในปีนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรและกันในปีใหม่ปี 2022 นะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา อะไรที่มันเลวร้ายในปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอให้มันผ่านไป แล้วก็ขอให้ปีนี้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆนะ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ